สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ตรงกับวันศุกร์ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันไปดูกันครับ ครับอาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีตัดข้อสะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี 2565 ครับปีนี้เราจัดกันเป็นปีที่
5
5 นะครับจัดกันเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับวันที่
18 19 20 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
ครับ3วัน2คืนนะครับไปไหนบ้างสุโขทัยและพิษณุโลกนะครับ เราทำวิธีรายละเอียดตรงนี้มันเป็นพิธีทั้งไทยและจีนนะครับ ในการปัดดวงชงเนี่ยครับอาจารย์มีเคล็ดลับในการปัดนะครับต้องบอกนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้ผลอย่างสูงสุดนะครับ มันจะแตกต่างกับที่ท่านไปปัดเองไหมแตกต่างท่านสามารถไปปัดเองก็ได้แต่ถ้าให้อาจารย์ทำให้มันก็ย่อมมีผลแตกต่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสถานที่เนี่ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียกว่าต้องสื่อได้พิเศษได้ เพราะเราต้องไปทำให้ถูกที่ถ้าทำถูกที่กับสื่อกับสัญญาของเรามีเราไปขอความช่วยเหลือท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือนั่นเองเนี่ยครับหลักการง่ายๆที่อาจารย์ทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ถึงจะไปที่เดิมเนี่ยทุกปี
ค่ะ อืม
นะครับมันเป็นอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งเราทำอันนี้คือพิธีจีนและพิธีไทย
ค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับโบราณเลยนะครับพิธีไทยที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นการตัดเคราะห์ให้หลุดจริงๆนะให้หลุดให้สนิทขึ้นนะครับ ในปีนี้มีนักกษัตริย์ที่ชงด้วยกันทั้งหมด4นักกษัตริย์นะครับเบื้องต้นปีนี้คือปี
ขาน
เสือนะครับเสือกินหมูครับหมูเลยแพงนะครับปีนี้
ค่ะ
<laughs> โอเคครับก็เสือใช่ไหมครับเสือปีนี้ธาตุน้ำก็จะไปชงกับกษัตริย์อะไรเอ่ย
จ้า กุลค่ะ
ไม่ใช่วอก
วอก
<laughs> ขำๆนะครับ
ลิงลิงลิง
อาจารย์ก้อยเล่นมุกนะครับเสร็จแล้วก็ยังมีนักกษัตริย์อีก2นักกษัตริย์คือกุลกับ
ลิง หมู
มะเสงและมะเสงคืองูเล็ก
กับงูเล็ก
ท่านที่ไม่ตรงกับสีนักกษัตริย์นี้ถามว่าจะมีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ทำไมไม่มี
ก็ไม่ตรงสีนักษัตริย์เนี้ยอยากไปก็ไปได้
อ๋อแล้วถ้าปีที่แล้วคน
แต่ถ้าถามว่า
อย่างยกปีที่แล้วเจ้าคนที่ดวงไม่ชงอ่ะ
ดวงไม่ชง
แล้วดวงดีอยู่ไหม มีดวงไม่ดีไหม
ก็มี
มีแน่นอนนะครับมันคนละศาสตร์กันอันนี้เป็นศาสตร์ของจีนนะครับแต่ถ้าถามว่าเราเอาทั้งศาสตร์ไทยศาสตร์จีนมารวมกันเพราะฉะนั้นใครที่ชงไม่ชงมาได้
อืม
พูดภาษาชาวบ้านเนาะก็มาเหอะดีหมดนะครับอาจารย์จะปัดให้ปัดคืออะไรคือการขับสิ่งที่มันไม่ดีในตัวเราเอามันออกก่อนที่คุณจะไปขอโชคขอลาภจะไปเอาโชคเอาลาภตรงไหนถ้ามีตัวอุปสรรคอยู่เราต้องไปจัดการมันก่อนนะครับให้มันลดลงน้อยลงนะครับแล้วมันถึงจะดีขึ้น นะครับอ้าวพิธีนี้3วัน2คืนเนี่ยเรานอนวัดหรือนอนโรงแรม
นอนวัด <laughs> นอนโรงแรมค่ะ
นอนไม่ใช่นอนวัดนะครับต้องบอกก่อน3 วัน 2คืนนี้เราไปนอนไปรีสอร์ทไปโรงแรมมั่งอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายท่านละเท่าไหร่
<laughs> นอนโรงแรม 4,500 บาท
ครับ 4,500 บาทนี่เป็นอะไรมั่งค่าเดินทางกับค่าจัดพิธีกรรมแล้วก็ ทานอาหาร3มื้อนะครับเราเลี้ยงอาหาร3มื้อต้องบอกว่าตรงนี้ท่านละ 4,500 บาทแต่ท่านใดที่บอกว่า ขับรถไปเองจันก้อย
ค่าใช้จ่ายเท่ากันค่ะ 4,500 บาทสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางนะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่อยากจะฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธีในการปัดชงครั้งนี้ก็สามารถฝากมาได้นะคะค่าใช้จ่ายท่านละ
ครับ
1,700 บาทเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ อาจารย์รับจำนวนจำกัดนะคะสำหรับท่านที่ฝากรายชื่อตอนนี้รายชื่อเข้ามาเนี่ยขอรับเพิ่มอีกแค่10ท่านพอนะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของเราเนี่ยต้องทำล่วงหน้ามากระชั้นกระชั้นเนี่ยอาจารย์กลัวตกหล่นประมาณนี้
คืออย่างนี้ครับไม่ใช่คุณส่งเงินมาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ต้องไปทำใส่ในกระดาษนี้อีกครับเขียนชื่อคุณไปทำพิธีกรรมนะครับ
มีรายละเอียดอีกหลายอย่างค่ะ
ให้คุณนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเรียกว่าแทนตัวไม่ได้ นะครับ
แ
มันจะไม่ได้ผลสิ่งที่อาจารย์ทำคือต้องได้ผล
ล้วต้องบอก จ้ะแล้วต้องบอกอย่างหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันชุมพร1 อาทิตย์
ครับ
กลับไปเนี่ยเรามีเวลาแค่วันเดียวแล้วเราต้องเดินทาง ต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะเราทำงานกันตลอดอยู่ต่างจังหวัดเรายังต้องขนงานมาทำเลยอ่ะ
ครับผมนะครับ
ประมาณนี้
ก็ท่านใดสนใจก็รีบทักมานะครับส่วนในพิธีนี้เรายังมีเปิดรับเจ้าภาพงานบุญด้วยท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรพร้อมสังฆทานและปัจจัยไทยธรรมนะครับชุดละ
ค่ะ 2,900 บาทค่ะ
2,900 บาทนะครับรับเพียงจำนวนทั้งหมด10ชุดด้วยกันนะครับ10ท่านนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คือท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพนะครับคือรับ10ท่านนะครับส่วนท่านใดบอกปัจจัยไม่ถึง
อยากจะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้นะคะ
ตามกำลังศรัทธานะครับอันนี้บุญตรงนี้เราก็ไปลงในพระไตรจีวรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับปัดชงถ้าใครอยากจะปัดชงค่าใช้จ่ายท่านละ 1,700 บาทนะครับ
จ้า
นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือ เราสามารถเป็นเจ้าภาพพระไตรร่วมได้เขาเรียกพระไตรร่วมใช่ไหมอาจารย์ก้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือจะมีหลายๆคนนะครับเพื่อให้ได้ชุดละ 2,900 นั่นเองนะครับก็ทุกเงินที่คุณส่งมาคุณส่งสลิปมาคุณต้องส่งชื่อสกุลมาด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์จะต้องทำบุญโดยวันติดโทโบให้คุณนั่นเองนะครับเพราะต้องเอามาที่ฐานอีกให้มันได้เร็วไม่อย่างนั้นมันจะได้ผลบุญส่งกระแสถึงคุณช้านะครับก็
ค่ะ
สนใจรีบติดต่อทักมานะครับ
มาค่ะเลขปลดหนี้รอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรบ้างคะ
ครับจากการคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับพร้อมจุดพิกัดในเวลาและสถานที่ที่เขาจัดงานกันนะครับก็ได้ดวงดาวทั้งหมด3ดวงดังนี้ครับดวงที่1คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดวงที่2ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
ดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
4 5 1นะครับ3ดาวดวงนี้จะเป็นดาวดวงเด่นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ อาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบทีนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวพุธครับ
ดาวพุธเลข4นะคะจับคู่ได้เป็น40 41 42 46 47และ49ค่ะ40 41 42 46 47และ49ค่ะ
ครับดาวดวงต่อมาคือดาวพฤหัสบดี
พฤหัสบดีเลข5นะคะจับคู่ได้เป็น50 52 53 57 58และ59ค่ะ50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ดาวดวงสุดท้ายคือดาวอาทิตย์ครับ
ดาวอาทิตย์เลข1นะคะจับคู่ได้เป็น13 14 15 16 18และ19ค่ะ13 14 15 16 18และ19ค่ะ
ครับดาวรอบนี้มีด้วยกันทั้งหมด3ดวงดาวเด่นนะครับจับคู่ให้แล้วนะครับท่านใด ชอบดาวดวงไหนก็ดึงมาสักหนึ่งแถวนะครับแล้วก็ดูในคู่นั้นเมื่อคู่ตัวนั้นถ้าท่านใดคู่ไหนที่ท่านไม่ชอบท่านก็ตัดออกนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการพิจารณานะครับโปรดใช้สติปัญญาในการพิจารณานะครับ ก็ ต้องฝากไว้ให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยนะครับ
ค่ะท้ายนี้อาจารย์ก้อยกับอาจารย์พงศกรต้องลาไปก่อนนะคะฝากพิธีกรรมดีๆอย่างตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี 2564 ไว้ด้วยนะคะมาไม่ได้
65ครับอาจารย์ก้อยเล่นมุกอีกแล้ว
มาไม่ได้ฝากรายชื่อเข้ามาได้นะคะรีบหน่อยนะคะตอนนี้รับจำนวนจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ